ก็คือวันนั้นหนูไปกินเหล้ากับเพื่อนที่ในเมืองอะค่ะ แล้วก็เรียกรถจากแอปเรียกรถตอนตีสองเขาปลุกหนูตอนตีสองห้าสิบห้าค่ะเพราะว่าตลอดทางอะหนูหลับมาตลอดเลยก็คือหลับเบาะหลังตลอดเวลาเลยหนูก็เดินเข้าห้องไปแล้วก็ที่ว่าเป็นกล้องวงจรปิดค่ะ ก็คือเขา ขับรถไปไปจอดอะค่ะ แล้วก็เดินตามหนูมา แต่ก็คือตอนที่หนูเข้าห้องไปหนูได้ล็อกประตูเพราะว่าเป็นความเคยชินของหนูด้วยที่ว่าหนูอยู่กับเพื่อนแล้วหนูกลับเข้ามาก่อนหนูก็จะไม่ล็อกห้องเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนกลับมาเพื่อนจะเข้าห้องไม่ได้เพราะว่ากุญแจอยู่ที่หนู หนูเข้าห้องไปหนูก็เข้าไปอ้วกอะค่ะ เข้าไปอ้วกในห้องน้ำแล้วก็โทรบอกเพื่อน ว่าหนูถึงห้องแล้วประมาณสัก สองสามนาทีอะค่ะไม่เกินหนูก็ทักไปบอกเพื่อนหนูว่าช่วยเข้าห้องหน่อยหนูแล้วมีคนมาในห้อง พอ ทักไปบอกเพื่อนเพื่อนก็เดินมาแล้วก็เพื่อนชวนหนูไปนอนหนูก็เลยวิ่งเข้าไปแอบในห้องน้ำก็อยู่ในห้องน้ำตั้งแต่ตอนประมาณตีสาม ห้านาทีจนถึงตีสามยี่สิบอะค่ะแล้วก็โทรหาเพื่อนผู้หญิงคนนึงเพื่อนผู้หญิงก็บอกว่าแฟนเขากำลังมาแล้วสองคนนั้นก็วิ่งหนีเขาก็เลยออกไปค่ะ